เออตอนนี้ก็ต้องขอกราบสวัสดีนะครับ ตอนนี้อยู่ในเกมรถเตะบอลนะ อะไร น้อย ต้องขออภัยนะครับถ้ามีเสียงรบกวน นะครับมันก็เป็น เกมที่ภาพสวยเกมหนึ่งเลยนะครับนี่ครับสามารถดิฟได้ สามารถลง สามารถดิฟได้โอ้โหดิฟดิฟ ดิฟดิฟ ดิฟได้ดีนะดี ดีมันมากเลยครับ โอ้ยโดนมาแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ มาต่อเลย ครั้งที่สอง ตอนนี้ผมจะบุกชนะไม่ได้โอ้โหเอาบอลครับผมได้แล้ว ผมจะบุกมาครับผมจะบุกมาแล้ว แกผมไม่น้อย เนี่ยเนี่ยหลุดหลุด หลุดไหมหลุดไหม มันก็ประมาณนี้แหละนะครับ